โอ้ คนเยอะมาก สวัสดีครับ โอ้วันเสาร์วันเสาร์ รอไม่ไหวแล้ว ไหนในที่นี้ใครดูจบแล้วบ้างครับ ไหนช่วยกัน พิมพ์กัน ไม่ใช่พิมพ์สิ แฮชแท็กใช่เดี๋ยวผมไปอ่านในแฮชแท็กนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยได้มา space นะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> ลืมไปแล้วที่มันจะมีแบบว่า pin ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ โห เป็นไงทุกคนหายใจกันออกหรือเปล่าครับ EP นี้ ค่อยๆเห็นปมไปเรื่อยๆ เห็นเข้าใจคุณพีมไปเรื่อยๆ โอ้ผมเห็นทุกคน space กัน ไม่ใช่ space สิ เล่นแฮชแท็กกัน ผมก็ยืนอ่านอยู่แบบ โห ผมไปฟิตเนสก่อนที่จะ ไปเติมพลังก่อนนะครับ ก่อนที่จะเติม energy อื่นๆ ก่อนที่จะเติม The Wicked Game ตอน สองทุ่มครึ่ง ก็ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เพราะว่า EP นี้จะเป็น EP ที่ เข้มข้นขึ้นจาก EP 1 ไปเยอะเลย แต่ว่า อยากดู EP 3 ต่อแล้ว คือ เนี่ยทุกคน ใครเป็นแบบผมบ้าง คือผมอาจจะเป็นคนที่ชอบอะรอสมมติซีรีส์เรื่องนี้ที่รอใช่ไหม ผมอะจะรอให้ประมาณครึ่งเรื่องก่อนแล้วผมค่อยตามดู เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่มันค้างแบบเนี้ยทุกคนแบบพอเราดูใช่ปะ แล้วเราแบบ เฮ้ย อาทิตย์ละครั้ง ช่วยมาอีกได้ไหม มันไม่ไหว แต่ซีนนี้คือหายใจไม่ออกจริง เพราะอะไร เพราะว่าชีพีมไปอ่อยคนอื่น หรือเปล่า นี่ ไหนคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยซิว่าคนทุกคนรู้สึกกันยังไงบ้างมาเดี๋ยวผม ช่วงตอบคำถามผมจะให้สิทธิ์ ทุกคนนะครับกติกาก็ง่ายๆเล่นแฮชแท็กนะครับผมติด keyword แล้วก็แฮชแท็ก ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าทฤษฎีสมคบคิดยังไง ลองดูเผื่อผมอาจจะ เข้าไปตอบคำถามนั้นๆนะครับ เดี๋ยวคำถามไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบ แต่ผมเห็นในนี้นะว่าทำไม คุณพีมถึงโดนเนรเทศออกจากธนาเวศ และพี่ป๋อก็ไปแชร์ด้วย ที่ถึงว่าทำไมโดนทิ้งตั้งแต่เด็กเพราะแบบนี้นี่เองไก่แดงกับหมาแดง ไม่ใช่หงแดงกับผีแดงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ คือเขาไปแคปรูปที่พี่ป๋อคือพี่ป๋อเนี่ยเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลนะครับส่วนผมเนี่ยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยู เป็นไงล่ะครับ พ่อลูก มันก็เลยเป็นที่มาทำให้แบบโดนเด้งออกจากฮาเวด อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มาถามคำถามมันเข้ามาได้เลยครับ ทีมบอดี้การ์ดแหม ทีมบอดี้การ์ด ผมอะ เป็นคน อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมบ้างแต่ผมก็เข้าใจเขาไงผมรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณทันเนี่ยเขาจะต้อง ขอพูดนิดนึงนะครับสเปซนี้อาจจะมีการ spoil นะครับผมขอสงวนสิทธิ์กับ คนที่ ดูแล้วหรือว่าใครที่ ยังไม่ได้ดู ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่า space นี้อาจจะมีการ spoil ของเนื้อหาของ EP 1 EP 2 นะครับ เพราะว่าเราจะมาวิเคราะห์นะครับ มาวิเคราะห์บทวิเคราะห์ซีนกันว่าโอเคมันจะไปยังไงกันต่อได้บ้างแล้วก็ มันเกิดอะไรขึ้นใน EP นี้บ้างและทุกคนคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมมติใครกลัวหลุด spoil ก็เดี๋ยว ค่อยมาดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ไปเปิด iQIYI ดูก่อนเวอร์ชัน Uncut คือผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน Uncut กับเวอร์ชันที่ ดูในทีวีเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน หมายถึงว่าของ EP นี้นะครับ ไม่แน่ใจเพราะว่า ผมยังไม่ได้ดูใน iQIYI ตอนนี้ มาเรามาเริ่ม อ่านกันเลยครับขออ่านก่อนไหน มันหายไปแล้ว มัวแต่พูดนู่นนี่นั่นไง คำถามหายไปแล้วนะครับ มา หนูจำ จังหวะเดินเข้างานไอ้เหี้ยกราบชีพิมพ์ฆ่าทุกคน คือ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่คือล็อกเป้าตัวจริง คืออ่อยยังไงให้รู้ว่า อ่อย แล้วมองอยู่อย่างนั้น เป็นไงล่ะ ซีนนี้ เอางี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอ ทุกคนรบกวนทุกคนอีกรอบเลยครับ ขอโทษด้วยฮะ ช่วยพิมพ์มาใหม่หน่อยได้ไหม สรุปทันเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมไหมคะ ผมจำไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมคงต้องขอไปดมอีกรอบหนึ่ง จริงๆ ผมขอต้องไปดมอีกรอบหนึ่งก่อน เพราะว่าตอนนี้มันแบบ อาจจะยังนะ อาจจะยังจำกลิ่นไม่ได้นะ ก็เป็นคนใส่ใจไงครับคุณพีม ฉากพี่มี่คะแม่แม่มีเรื่องจะสอบถาม ฉากเคลิ้มแล้วจูบ นี่มีในบทหรืออิมพอไวส์คะ ตอนนี้แม่น้องลูกทันกับแม่น้องลูกพีมต้องตีกันหนักมากว่าใครจะต้องจ่ายค่าสินสอด แต่มีสิ่งหนึ่งที่แม่แม่สองฝ่ายตอบตรงกันคือลูกทันแพ้เสียงในหัวแน่นอน <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าที่เขาจูบตอบรับเนี่ย คือเขายอมรับ รัก เอ้ย รับรักอะไรวะ ยังไม่รักดิ ไม่รู้ แพ้เสียงในหัวหรือเปล่า ไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมเมาอยู่ คนเมาไม่ผิดถูกไหมครับ ไหน ครูให้ชีพิมพ์ที่หนึ่งเลย เกรับหัวแถว ตัวแม่ top tier ไปหากันหมด คนไทยทั้งประเทศอยากเป็น <laughs> เกลุกวชี เฮ้ย เฮ้ย คือเอาจริงนะ ไอฉากที่แบบพีมเมาแล้วแบบ โดนฉีดยาเข้าไปอ่ะ แล้วโดนอุ้มอ่ะ นี่คือต้องวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวต้องช่วยชีวิต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาจริงๆ มาในคราบของเสื้อสีแดง เอางี้นะทุกคนคือซีนที่ผมอะหงายหลังแบบหัวทิ่มลงไปนะมันคือเกิดขึ้นจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้อยู่ในบทนะ มันไม่ได้เป็นบทว่าพีมต้องไปอย่างนี้ โอเคมันจะมี scene direction นะครับแบบที่ทางทีมเขียนบทคือพี่หนึ่งเขาเขียนไว้ อย่างเช่นแบบโอเคพีมก็อยู่เบาะหลังแล้วก็ล้วงไปมาล้วงล้วงล้วงอะไรอย่างนี้หมายถึงอุ้ยล้วงอะไร เขาเรียกว่าก่อกวนนะครับก่อกวนเพราะว่ามันยังมีฤทธิ์การแบบโอ้โหเมายาอยู่ไง แล้วหลังจากนั้น เอางี้นะฮะหลังจากนี้ผมจะไม่ใช้คำว่าเมายาผมจะบอกเมานมผงนะครับเมานมผง นะครับขออนุญาตนะครับเซ็นเซอร์ นะฮะ แล้วทีนี้พีมันก็เลยแบบโอเค ก็มันด้วยความแบบฤทธิ์นมผงมันทำงานไงครับจนกระทั่งช็อตที่เบรกอ่ะ แล้วพี่อู๋แม่งเบรกจริงๆอ่ะทุกคนเบรกแบบเบรกอ่ะ ผมก็พุ่งหัวทิ่มจริงๆ ก็เลยเป็นซีนนี้แล้วพอผมเล่นไปครั้งแรกใช่ไหมเป็น master ผมก็ต้องเล่นอีกหลายๆที เป็นไงล่ะครับ ขาชี้โดชี้เดเลย <coughs> นั่นแหละครับ สภาพ EP 2เองก็ตีนไก่เกยหน้าพี่ทันแล้วนะครับ แต่ว่า EP นี้ก็จะได้เห็น character ของ พีมที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับกับการที่ เขาเนี่ย โห สู้มากๆนะครับความต้องการเขาชัดเจนมาก โดยที่เขารู้ด้วยนะว่าทันเนี่ยต้องทำยังไงถึงเขาจะมาทำงานเป็นบริการกับเราด้วย ตอนแรกก็เหมือนจะปล่อยไปแล้วแหละก็คงไม่ได้สนใจอะไรผม ก็คิดว่า โอเคก็คงปล่อยเขาไปไม่ได้อะไรกับเขาขนาดนั้น แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องมีเขาอยู่ ยังไงเราก็ต้องมีเขาอยู่ เราก็เลยนำพาไปสู่การใช้แผนอย่างที่คุณทันเฮ้ยคุณพีมเขาใช้ แล้วเขาเล่นละครเก่งมากผมว่าเขาต้องไปแบบเอารางวัลนาตาล่าแล้วนะครับ เขาเล่นละครได้เนียนมากแล้วเขาแบบปัดหมดเลยผมไม่ได้ทำ พี่ชายต่างหากผมที่ทำ เพราะฉะนั้นแล้วคือ ยังไงอะ ก็พี่ชายทำก็ให้ทันเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นไป แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเป็นแรงแค้นนะครับ ในการที่จะมุดแบบ motivate นะฮะ motivation ให้ทันเนี่ย เริ่มงานแล้วก็มาจัดการพี่ชายเราไปด้วยกัน เพราะเราต้องการหาพรรคพวกไง ก็ฉลาดดีนะครับ เป็นการเดินเกมที่ฉลาด เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว น้าเนี่ย น้านิดเนี่ย ผมว่าแทบทุกวันนี้แทบจะไม่ใช่หมอแล้วนะครับ แทบจะเป็นนักสืบท่านหนึ่ง คือสืบเก่งมาก ร้อยตำรวจเอกคมธันวา ร้อยตำรวจเอกนี้ ผู้กองปะ ร้อยตำรวจเอกต้องเป็นผู้กองแล้วปะ ไม่รู้ แต่เก่งขนาดนี้ โปรไฟล์ขนาดนี้ แล้วแบบโอ้โห มีสืบคดีแบบ เฟนทาจุด โอเค เพราะเราต้องไม่ใช้ชื่อเต็มเนี่ยฮะ เฟนทาจุดจุดจุด เป็นไงล่ะ แล้วทำงานเก่งด้วย
ฉันก็ได้
ไหนเรามาอ่านในนี้กันดีกว่า อ่าน X อ่าน X มีคนชอบซีนที่พีมแพนิคแล้วน้ำตาไหล ซีนนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมจะน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในซีน Direction ไม่ได้มีเขียนว่าพีมต้องร้อง อย่างที่บอกครับ ผมก่อนที่ผมจะเริ่มทำเปิดกล้องซีรีส์เรื่องนี้ครับ ผมต้องไปทำ background story เยอะมาก ซึ่ง flashback อะครับ เป็นภาพภาพหนึ่งที่เขียนไว้ว่าพีมโดน ขังไว้ในห้อง แต่ว่าผมก็ต้องไปจินตนาการให้เห็นภาพจริงๆว่า พีมเนี่ย โดนขังยังไง อึดอัดแค่ไหน แล้วเรารู้สึก โอ้โห ไม่ชอบเลยอะ สิ่งนี้เรารู้สึกแพนิคกับการที่เราต้องอยู่ในที่แคบ หรือเราต้องอยู่ใน situation แบบนี้ มันก็เลยเกิดมาเป็น สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ แบบน้ำตามันไหล เพราะว่า 1 เจ็บปวด 2 ภาพจำมันแบบยังคงชัดเจน <laughs> ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็เกิดมาเป็น บูม ความเศร้า
ใจขาดใจที่เธอรอ ฉัน เธอก็ไป
ปิววี่ พี่สาวชาวด้อมภูมิใจในตัวลูกชายอ่ะลูกเก่งมากจริงขอบคุณนะครับพี่ปิวขอบคุณมากๆเลยครับ <laughs> ไอพีมตัวแรงมาก เหมือนซีนในนี้นะครับซีนที่สุดท้ายแล้วที่ผมอาจจะเล่าโดดไปโดดมาเพราะว่า ผมเล่าตามสิ่งที่ผมจำได้ <laughs> เล่าตามสิ่งที่ผมจำได้นะครับ ก็โอ้ซีนที่พี่หนึ่งออกมาเขียนแล้วนะครับแล้วผมก็ไปรีแล้วเรียบร้อยก็คือว่าซีนที่ ผมอยู่ในอ่าง นะครับหลังจากที่จูบคุณทันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วผมลงไปนอนอยู่ในนั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกของ คนที่ ไม่มีคนรักเลย ชีวิตพีมเหมือนรู้มีแค่แม่กับน้าที่รักเขา แต่แม่ก็ไม่อยู่ให้รักแล้ว พ่อ ก็ไม่รัก เพราะรักแต่ธนาเวศ พี่ชาย แม่เลี้ยงก็แต่กลั่นแกล้ง พี่ลิสา ก็ ดูจากวัยเด็กได้เลยครับ การที่เขาไม่ได้ทำอะไรเราแต่การที่เขาอิกนอเราอ่ะมันก็เป็นการทำร้ายเราเหมือนกัน เออก็จริงนะครับ ในเมื่อเราเลือกที่จะเรารู้ว่าเรากลัวเขากลัว ลิสากลัวเจดแน่นอนในวัยเด็ก แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเขาเป็นห่วงเราก็เขาก็แค่ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่การอิกนอหรือการปล่อยผ่านไป มันเลยทำให้เห็นว่าบ้านหลังนี้แบบ ไม่ได้รักไม่ได้มีความรักต่อกันเลย คือมันเศร้ามากแล้วสุดท้ายแล้วพีมก็ ไปอยู่อีกบ้านอีกที่หนึ่ง นะครับเหมือนไปอยู่ที่สนามเด็กเล่นที่ทำให้ ไปเจอกับทัน นะครับแต่ ตัวละครรู้ไหมทันอาจจะเป็นทัน อื่นก็ได้นะครับ คนละทันกับทันนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ นะ อาจจะเป็นแบบ ทัน อะไรอ่ะ ทันใจ ทันเดอ เป็นคนอีสานเด้อถึงว่าชอบร้องอีสานเนี่ยทันเดอแมน อะไรวะเนี่ย นั่นแหละขนาดไปอยู่บ้านแบบข้างนอกยังโดนเด็กลุมรังแก เป็นไงล่ะทุกคนชีวิตมันเศร้าไหมล่ะ ก็เลยเกิดเป็นซีนนี้ขึ้นนะครับพีมคือลึกๆคือบาดแผลและความกลัวความโดดเดี่ยว เยอะมาก layer ของพีมนี่มีแบบสุดๆ เพราะฉันไม่อยากให้มันเป็นเขาเลยคนที่เธอนั้นเคยบอกรัก ไหนอะผมยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวนะมีคำถามอะไรที่แบบว่ามาถกเถียงกันในเรื่องของบทไหมครับผมอยากลองดูว่าทุกคนคิดกันยังไงบ้าง EP นี้ชีพิมพ์เติมบริการฉ่ำมากมันชื่นใจไหมลูก ก็มีแรงทำงานต่อนะครับ ก็เหมือนกับทุกคนมาเติม The Wicked Game ตอน สองทุ่มครึ่ง นั่นแหละครับ นี่ไงถูกไหมล่ะ จริงมันปมในปมครับคือพี่ลิสาเขาก็มีปมของเขา พี่เจเขามีปมของเขา โหทุกคน EP 2ไม่พอทุกคนมันปมมันมีอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยอ่ะ มันมีอีกกี่เรื่องที่ต้องเจอ อุปสรรคที่ต้องเจอ ห้ำหั่นกันแบบสุดๆ มันเป็นซีรีส์ของมีแต่คนดีอ่ะตอนเนี้ย มีแต่คนดีคนเจ็บปวด และใครที่โดนลวงกัน บางทีทันอาจจะลวงพีมอีกทีหนึ่งก็ได้ เอ้าใครจะไปรู้ทันอาจจะเข้ามาใช้พีมเพื่อที่ทำให้ตัวเองกลับไปได้เป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่ง ถูกไหมทฤษฎีนี้มันอาจจะเป็นไปออกหน้านี้ก็ได้ ผมว่าเพลงนี้ต้องมอบให้กับพีมนะครับ นี่ ผมว่าเหมาะ ขอมอบเพลงนี้ให้กับชีวิตของพีมใน EP นี้นะครับ
ที่ใครๆก็คุ้นเคย เหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม แต่มองให้ลึกลงไปที่หัวใจ ฉันซ่อนความจริงที่มีตลอดมา
เดี๋ยวนะทันโดนพีมลวงแล้วหลายลวงเลย เอา ผลัดกันลวงไง
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง
ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไหว อะไรวะ ถูกไหม ปล่อยฉันให้ร้องในใจ
ไม่ช้า จะเจอวันที่รอยยิ้มมีความหมาย ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ
The cues fails too abruptly. The uncut version is well better edit. ได้เห็นแบบว่า มุมอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมล่ะ
ก่อน ฉันให้ร้องในใจ
เพราะฉะนั้นคัด จบวันนี้ได้เห็นคุณพีมหลายเอโมดมาก เป็นไงครับ uncut มีแบบซีนเพิ่มขึ้นมาจุใจไหมครับ อย่างที่บอกไปตลอดนะครับว่า uncut เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ซีนแบบ ซีนอย่างนั้นที่ทุกคนอยากจะดูนะฮะมันก็มีเนื้อการขยายเนื้อเรื่อง ทำให้แบบโอเค ในเวลาของช่องอาจจะไม่พอ แต่เราจะได้ดู โอเค ความอะไรเพิ่มเติมนะครับ มันก็ทำให้เราแบบเห็นมุมมองของตัวละครได้ชัดขึ้น เหมือนเป็นการขยายแล้วกัน ทำไมคุณพีไม่ทำแพนเค้กโปรตีน กับกรีกโยเกิร์ตให้พี่ทันทานบ้างล่ะคะ เดี๋ยวเขาก็ต้อง กินอย่างอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนออฟโรดเกินไป ถ้าสมมุติทุกคนชอบนะ อย่าลืมให้ญาติๆคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะฮะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคุณป้าคุณหลานคุณตาคุณยายนะครับคุณป้าข้างบ้านก็ได้นะเพื่อนข้างบ้านเนี่ย มาดูกันเยอะๆ สองทุ่มครึ่ง นะวันเสาร์มาดู The Wicked Game นะครับ The Wicked Game เกย์รับลวงนะครับ มาดูกันได้เยอะๆบอกเลย <laughs> มันจะไม่ได้ลวงแค่ทันแล้วมันจะเริ่มลวง ทุกคนแล้ว มันเริ่มลวงทุกคนแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะแล้วผมจะดูยอดคนเข้ามาดูในอยู่ใน X อ๋อ 2,498 ท่านนะครับโห สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ ก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับฝากมา ดูซีรีส์กันเยอะๆแล้วก็ มานั่งอ่าน แฮชแท็กกันเยอะๆกันนะฮะมาพิมพ์แฮชแท็กกันผมจะได้แบบไล่อ่านเลยว่าแบบทุกคนคิดเห็นยังไงเพราะว่าตอนนี้คือผมอ่านไม่ทันทุกคน ผมสกอร์ไม่ทันจริงๆว่าแบบโอ้โหมันมีคำถามอะไรบ้างที่แบบมันมีสาระนะครับ เอา เหมือนว่าแม่เลยลูกไม่ใช่นะ <laughs> ทุกคำถามมีสาระหมดแต่แค่ ผมยัง หาอ่านไม่ทัน ไหนขอลองไหนขอลองสกอร์หาก่อน ไหนขอดูหน่อยซิ ขอดูหน่อยซิ มีคำถามอะไรอีกไหมนะ เอางี้ทุกคนนอกจากจะเรามาเติมกำลังใจกันนะครับเติมไฟกันแล้ว พรุ่งนี้นะครับผมมีอีเวนต์นะฮะ EAFC ก็มาเจอกันได้นะครับผมที่ M Sphere นะครับ มาหากันได้นะมาเติมกำลังใจกันได้ บอกเลย ผมรอเจอทุกคนอยู่ มากันให้เยอะๆ อาจจะมี จะได้มาพูดคุยกันไม่มีอะไรหรอก <chuckles> ไม่มีอะไรหรอก นี่ EP 2 นะครับ เหมือนกับ Roller Coaster EP 3 เดี๋ยวพอแล้ว พร้อมเป็นไวกิ้ง ทะยานไปสู่ท้องฟ้า ก่อนที่จะไปจรวดใน EP อื่นๆต่อไป กราฟหลังจากนี้มันจะขึ้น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 แบบไปเรื่อยๆเลยบอกเลย นั่งกันแบบไม่ติดเบาะอะ ไม่ติดเบาะเลย จริงๆ ผมได้แต่เฝ้ารอวันนั้น วันที่ทุกคนจะกรีดร้องออกมา และบอกว่ามันขนาดนี้เลยเหรอ ครับ มันขนาดนี้เลยแหละ ก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคน แม่ๆทุกคนก็ฝากเล่นแฮชแท็กกับ keyword กันด้วยนะจ๊ะ ก็มีความหมายกับพวกเราทั้งสองคนจริงๆ ต้าห์อู๋ออฟโรดก็คืออยากเห็น 1M อะ แฮชแท็กอะ ให้กันได้ไหมล่ะ ไม่รู้อะ อยากเห็นอะ ที่พีมขอแล้วกัน นะ ฝากกันด้วยนะจ๊ะ คืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้ว สวัสดีนะครับ เจอกันครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย